สวัสดีครับ ผมเชฟขวัญนะครับ จาก YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef นะ วันนี้จะชวนมาทำขนม เนี่ย เงาะถูกมากๆเลยช่วงนี้ไปทำขนมจากเงาะกันนะครับ ให้ชื่อว่าวุ้นปลาหมึก ไม่เกี่ยวอะไรกับปลาหมึกใช่ไหม วิธีทำง่ายมากๆ วัตถุดิบแค่ สามสี่ อย่างเอง ไปดูในคลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ช่วยกดติดตามแล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของเงาะนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวปอกเปลือกก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการคว้านเม็ดออกก่อนนะครับ ก็เงาะที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ ผมก็จะมีมีดคว้านแบบนี้นะ ลักษณะแหลมๆแบบนี้ เราก็จะคว้านด้านนี้นะครับ ทิ่มเข้าไประวังมือด้วยนะ เพราะว่ามีดคว้านเนี่ยจะค่อนข้างแหลมแล้วคมพอสมควรเลย แล้วเราก็เนี่ยฮะวนไปเรื่อยๆ พยายาม ให้มีดเนี่ยแนบกับเม็ดเงาะนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ ค่อยๆนะใจเย็น นะครับ ค่อยๆเฉือนไปเรื่อยๆนะครับ เฉือนจนครบวงเลยนะครับ อ่า ตอนนี้พอครบวงแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับจะหลุดออกจากเนื้อกับเปลือกทางด้านข้างนะครับ ต่อไปมาทิ่มอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหัวนี่นะ ก็วนเหมือนกันครับ วน อ่า วนลักษณะนี้ เราก็จะเฉือนรอบๆนะครับ โดยที่รูไม่ใหญ่นะ ก็คือแทงเข้าไปรูเดียวนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการวนเอาแบบนี้ พอเวลามันร่อนเนี่ยปุ๊บ มันจะรู้ทันทีเลยว่า เอ้ย มันหลุดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกเม็ดหนึ่งนะครับ แทงเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับ ทางจุกของเงาะก่อนนะ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเฉือน ค่อยๆเฉือน แล้วก็เป็นวงๆ แต่ระวังมือด้วย ก็ช่วงที่เงาะเยอะๆนะครับ เราก็นำมาแปรรูปลักษณะนี้ก็แนะนำว่าให้ชวนญาติชวนเพื่อนชวนแฟนมานั่งแงะด้วยกันนะครับ แงะคนเดียวนี่อาจจะแบบ นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากที่แกะมาแล้วนะครับ ก็เราจะได้เนื้อมาประมาณนี้นะ เวลาที่แกะเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าไม่ควรที่จะปอกเปลือกรอไว้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ย ตัวเนื้อของเงาะเนี่ย เขาก็จะคายน้ำออกมาเยอะมาก แล้วก็จะทำให้คว้านเม็ดออกได้ยากมากเลยนะครับ เนื้อก็จะเริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆ ไม่กรอบนะครับ อ่า ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะ น้ำเงาะออกมาเยอะมากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นเงาะนะครับ เนื้อเงาะที่เราเลาะเม็ดออกแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเตรียมมาต้มเงาะกันเลยนะครับ เพื่อทำวุ้นนะ ผมก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่ผงวุ้นลงไป คนให้วุ้นนะครับ ละลายดีกับน้ำก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จุดเตาเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการต้มน้ำผสมผงวุ้นนะครับ ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นนะครับผมก็ใส่เนื้อเงาะลงไปเลยนะครับ เนื้อเงาะที่เราทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะต้มแบบนี้นะครับ จนน้ำตาลละลายดีนะครับ แล้วรอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะ เวลาคนรอบนี้ก็ค่อยๆคนนะครับ อย่าคนรุนแรงจนมีฟองนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าวุ้นเงาะของเราเดือดแล้วนะครับ เราก็ปิดเตาเลยครับ เดี๋ยวเรายกลงไปกรอกใส่ถ้วยเลยครับ ถ้วยที่ผมใช้จะเป็นถ้วยขนาดสี่ออนซ์นะครับ ตัวนี้นี่ก็ทนอุณหภูมิได้ถึง แปดสิบ องศาเลยนะครับ ตอนนี้เรานำวุ้นออกมาเนี่ย วุ้นมันก็อุณหภูมิมันก็ drop ลงละ เพราะว่าอันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วุ้นหมึกของเรา <laughs> ตั้งชื่อว่าวุ้นหมึกนะครับ เพราะว่ามันเป็นวงๆ คล้ายๆปลาหมึก ชิมเลยดีกว่า โอ้ย นี่ ได้เนื้อเงาะด้วย อืม อารมณ์ประมาณกินเงาะกระป๋อง แต่ว่าเป็นวุ้นไงมันได้เคี้ยวด้วย มันมี texture ก็อร่อยนะครับ หอม ยิ่งถ้าเกิดแช่เย็นนะ ผมว่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับ มันจะช่วยให้แบบรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันดีกว่านะครับ ว่าสำหรับวุ้นหมึกแบบนี้เนี่ยต้นทุนต่อถ้วยเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เงาะออกมาเยอะจริงๆนะ เราก็แค่จะแปรรูปเงาะนะครับ ช่วงที่ออกเยอะๆแบบนี้นะครับ มาเพิ่มมูลค่านะครับ ดูวิธีทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบแค่สี่อย่างเองนะครับ ก็จะมีน้ำผงวุ้นนะครับ ผมใช้วุ้นตานางเงือกนะครับ ขอบเขียวนะ มีน้ำตาลทรายแล้วก็เงาะนะครับ คือเงาะเนี่ยเพื่อนเอามาให้นะครับ ได้ฟรี เพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่คิดตังค์ตรงนี้นะครับ เงาะสองกิโลอ่ะ เวลา ปอกเปลือกออกเลาะคว้านเม็ดออกแล้วนะครับ น้ำหนักเนื้อเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในกรณีว่าเราซื้อมาเนี่ยราคามันจะโดดเลยนะ เพราะฉะนั้นคือถ้าราคาแบบไม่ถูกจริงๆนะ ต้องไม่เกิน สิบ บาทนะพูดง่ายๆ ถ้าเกิน สิบ บาทนี่ไม่น่าทำขายละ เพราะว่าราคามันจะสูงมากนะครับ วัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมมีค่าเผื่อด้วยนะครับ ค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ สูตรนี้เนี่ยทำมาได้ ยี่สิบ ถ้วยครับ ต้นทุนต่อถ้วยในกรณีที่ได้เงาะมาฟรีนะ สามบาทหกสิบแปดสตางค์ มาดูราคาขายกันดีกว่า สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ผมขายถ้วยละ แปด บาท ก็จะได้กำไรสักประมาณ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์นะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ แล้วก็ได้ความหนึบด้วย ถ้าต้องการให้มีความหอมเพิ่มขึ้นนะครับ แนะนำว่าหาใบเตยมาใส่ตอนที่ต้ม ต้มวุ้นนะครับ ก็จะมีกลิ่นของใบเตยแซมขึ้นมาผสมกับกลิ่นของเงาะ โอ้ยอร่อยเลยล่ะนะครับ มีความกรอบของวุ้น มีความหนึบของเนื้อเงาะ ลงตัวมากๆ ก็ลองนำไปฝึกทำดูครับ ใครทำขายผลเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมไปอวดเพื่อนๆนะครับ ที่กลุ่มเชฟขวัญสอนสร้างอาชีพนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef แล้วก็ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญนะครับ